ทำอย่างนี้สิ ทำ
สนุกไหม มาโรงเรียนวันแรกสนุกไหมคะ สนุกไหม ไม่ หนูมาโรงเรียนวันแรกหนูสนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกมากเลย พรุ่งนี้มาใหม่ไหมคะ พรุ่งนี้มาอีกไหม
ไม่
อ้าว ทำไมอ่ะ
หนูอยากเล่นตัวนี้
เล่นตัวไหน
ไม่เล่น
ขึ้นได้ไหม พรุ่งนี้มาใหม่เนาะ ทำไมอ่ะ ไม่สนุกเหรอ อยู่โรงเรียน ไม่สนุกเหรอคะ สนุก สนุกก็มาอีกเนาะ อ้าว ทำไมอ่ะ สนุกก็มาอีกสิ โอเคไหม อะไร
แล้วจะกินอะไรล่ะ ว่าไปเล่นตรงอื่นกันเถอะ
กลับได้หรือยัง ไปหาพี่ปะ หาพี่ได้หรือยัง
จะเล่นแบบนี้ให้ดูนะ
ขึ้นได้ไหม
โอ้ ขึ้นไม่ได้เลย มันใหญ่
ตัวนั้นขึ้นได้นะ แม่ว่าตัวนี้ขึ้นได้นะ เนี่ย ขึ้นเลย มันคืออะไร มันคืออะไร ปลาอะไรนะ ปลาอะไร มีนางเงือกด้วย ระวังรถนะ อยู่นิ่งๆ นะ ไป ไปรถเรา ไป ไปขึ้นรถ ไป กลับ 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 กลับได้แล้ว